มันมีแต่อาหารทะเลเหรอคะพี่ไม่เอาได้ไหมอ่ะหนูว่ามันธรรมดาไปอ่ะ
เอ้า มาทะเลหนูจะกินอะไรอ่ะ อ่าหมูหันเหรอหรือไม่ได้นี่เป็นอิสลาม
ไม่ไม่ได้ค่ะพี่
หนูจะกินซุปหางวัวเหรอไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่คือหนูที่หนูกำลังพูดถึงเนี่ยหมายความว่ามันจะต้องควรจะเป็นอะไรที่แบบว่าแปลกๆนิดนึงคนไม่ค่อยรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะได้น่าสนใจทีมเราจะได้มีสิทธิ์ชนะด้วยเวลาได้ของแปลกๆมา
อยากกินไอ้ที่แบบว่าเออไม่คุ้นไม่ใช่ว่าทุกคนเคยกิน
อ่า ใช่ค่ะถ้าอาหารทะเลก็มันทั่วไปอ่ะ
ถิ่นอื่น ถิ่นอื่นไม่มีแล้วที่
ที่ใช่
search มาคิดว่าสมุทรสงครามมีอะไรประเภทมัน อยู่ในน้ำ
หนูหาของแปลกมาอันนึง
คือ
เขาเรียกว่าอะไรนะ ชา ชะคราม
ชะคราม
ชะครามอะไรเนี่ยแหละค่ะ
ชะคราม
ชะคราม
ต้นชนิดหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะเป็นอะไรต้นที่มันกินได้ชนิดหนึ่ง
ซึ่ง ซึ่งเราเคยได้ยินแต่ชื่อและพวกเราก็ไม่เคยกิน
ถูกต้องค่ะ ไม่เคย
แล้วคุณจะทำเป็นเมนู
ก็เดี๋ยวต้องลองดูไหมคะ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ถามแถวนี้พี่รู้จักต้นชะครามไหมครับ
รู้จักค่ะ
รู้จัก
รู้ค่ะ
มีเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ
ขึ้นอยู่ตามที่ไหนครับ
ขึ้นอยู่ตามแถวแถวชาย แบบว่าชายคันคันบ่อวังกุ้งอะค่ะ
ขึ้นตามคันบ่อวังกุ้ง
ค่ะ หรือว่าข้างๆคลองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เขาปลูกเป็นเขาปลูกมันไว้หรือว่า
แต่ส่วนมาก ไม่ปลูกค่ะ มันขึ้นเอง มันจะเกิดขึ้นมาเองค่ะ
มันขึ้นเอง
นี่ของธรรมชาติ
เพราะว่ามันเป็นผักขึ้นธรรมชาติแบบแล้วเป็นเป็นผักน้ำเค็ม
เออเว้ย อ่า
อ๋อ
แล้วตอนนี้ก็คือ
จังหวัดอื่นไม่มี
ไม่มีถ้าที่น้ำจืดจะไม่มี
อ่าต้องเป็นจังหวัดริมทะเลอะไรอย่างงี้
อ่า ค่ะค่ะ แต่ไม่ถึงขนาดแก่
พี่พาไปหาหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะ
ได้ค่ะ
มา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 พี่นำไปเลยนำไปเลย
เย่
เขาให้เก็บฟรีเลยใช่ไหมไม่ใช่ใครมีใครว่าใช่ไหม
อ๋อ ไม่มีใครว่า
ไม่ใช่ว่าเราไปเก็บแล้วก็เอาปืนมายิงนะไม่มีไม่มีงั้นใช่ไหม
ไม่มีค่ะไม่มีไม่หวงไม่หวงกัน
ดีเลยค่ะ
เอามาแกงอะไรได้ไหม
ค่ะ
อ่าแกงส้มปูทะเลไข่
แกงส้มอ่ะทำแกงส้ม
แล้วก็ แกงคั่วปูทะเล
แกง
แกง
ไข่
คั่ว
คั่ว
แกงคั่วกุ้งชะคราม
โอ้
นี
ย
แล้วก็แกงคั่วหอยแครง
่ โอ้โห
อยากกินอะแกงคั่วทำเป็นไหม
นะคะ แกงคั่ว
สบายค่ะ
แล้วก็
จริงเหรอ
อย่าอะไรที่รสจัดพี่ดูเข้าทางหนูหมดเลย
อ๋อเหรอเหรอเฮ้ยมากับทับทิมนี่มันเหนือชั้นเลยอ่ะไม่มีความระแวงเลยอะไรอีกนะ
คือ คือยำชะคราม ยำยำชะครามค่ะ
ยำได้
ยำ
ยำกับกุ้งก็ได้
เออ
อืม
กับหอยแครงก็ได้ แล้วก็ เออแล้วก็มี ทำผักน้ำพริกราดกะทิเนี่ยค่ะ
เราไปหาข้าวกินกันก่อนไหมพูดไปพูดมาแล้วมันไม่ไหวแล้ว
คือ เนี่ย
หิวแล้วใช่ไหมคะเติมพลังก่อนไปเก็บผัก
เออ อ่ะไปหาผักกินกันให้ได้ชนะแน่
เย่
ค่ะ
ติ๊บแถวนี้มันมีอะไรอ่ะเราหลงมาไกลหรือเปล่าเนี่ยฮะ ติ๊บ
Capture
แคบบ้าอะไรมาเนี่ย
ฮะ
แคบเดียว จบเที่ยงเลย
อ้าว
ไหนบอกอยากเป็นเชฟไม่เห็นช่วยเลยเลย
ก็มาถึงนี่ทั้งทีมันก็ต้องถ่ายรูปสิพี่
เอาเหรอ
นานๆจะได้ออกจากบ้าน เรามาที่นี่เนี่ย เรามาหาวัตถุดิบใช่ปะ
ยังไง ใช่
อ้าวเหรอเออ
มันใช่อยู่แล้วเดี๋ยวก่อนคิดก่อนพี่เคยมาคลองโคน มันมีพวกอาหาร เอ้ยอาหารทะเลก็สดนะ
มีอะไรบ้างหอย
หอยก็มีแต่ว่าเดี๋ยวก่อนมันมีอันที่ขึ้นชื่ออะ อะไร
เฮ้ย
ปู ปูอะไร
ปูไข่
เออเออใช่ปูไข่
แต่จะหาที่ไหนล่ะ
เดี๋ยวถามดูไหม พี่คะ
พี่คะ
สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอ่อพอดีพวกน้องหาพวกปูไข่แบบอะไรพวกเนี้ยพี่มันจะมีแถวๆไหนบ้างอะคะ
อ๋อมีที่นี่เลยค่ะกำลังตกอยู่ค่ะ
อะไรนะ
ที่นี่เลยค่ะพี่
ตรงนี้
ติ๊บไปเอา
โห
ลงไม่เอาอุ้ยมาถึงแรงเลยอะเฮ้ย
จริงเหรอพี่ขอขอดูตะกร้าหน่อยขอดู
ติ๊บงั้น เดี๋ยว ซื้อ
ได้
ตะกร้าหน่อย
เลยซื้อเลยซื้อ
ค่ะ
ซื้อซื้อแล้วพี่อย่าไปจับ
ซื้อเลยซื้อเลยอ๋อนี่ไงเฮ้ยดูดิติ๊บ
เหรอ ขอขออนุญาตนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือจะมีมีคนจะมาซื้อไปป่ะคะมีคนเอาแล้วยัง
ก็ ยังค่ะ
แล้วถ้าเกิดไปจับนี้ยากไหมคะพี่
เฮ้ยสดว่ะ
ก็ไม่ยากค่ะพอดีเราดักรอบไปแล้วก็ไปยกได้อย่างเดียวเลย
เฮ้ย
เฮ้ยก็ไม่ยากนะ
จิตวิญญาณความเป็นเชฟเราต้องไปเอาวัตถุดิบจากแหล่ง
แล้วพี่จะลงเรือกับหนูชุดนี้จริงเหรอ
ไม่ลงไงเดี๋ยวพี่รอนี่
เอ้ยอย่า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 
<laughs>
งั้นเดี๋ยวลงเรือไปหาด้วยกันเลยก็ได้ค่ะ
ป้าครับ
คะ
ป้า
คะ
นี่เห็นสักต้นหรือยังนี่พายมาไกลแล้วนะป้า
อ๋อฝั่งขนุนเยอะแยะเลยค่ะ
มันต้นมันเป็นยังไงไหน
ก็นั่นไงคะ
ไหนยังไง
นั่นไงคันบ่อนั่นไง
และไออ่อนๆรสชาติมันจะแตกต่างจาก จากปกติยังไงอะคะ
แก่แก่ คือแก่เราไม่เอาอ่อนมันก็
อ่อนไป
มันก็รสเหมือน
ป้าเขาบอกอะไร
ไม่มี
กัน
อ่อน
รสเหรอ
น่ะแต่ว่าอืมแต่แต่เรา
ไปเละ อ่อนไปถ้าต้มต้มลวกเดี๋ยวเละใช่ไหม
อ่ะ อ่าอันเนี้ยใช้ได้แล้วค่ะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นเรือกัน เค็ม
เค็มมันจะออกเค็มๆแต่พอเราต้มเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องบีบน้ำ บีบน้ำคือราดคือราดให้เอาน้ำเย็นราดให้มัน
เป็นผักบนบกชนิดแรกที่กินแล้วรู้สึกเค็ม
อ่า
ไม่ค่อยมี
เพราะมันเกิดน้ำเค็ม
มันมีแต่สาหร่ายที่อยู่ในน้ำมาเค็มแต่นี้
แต่มันมันมัน
อ่า
ตัวผักไม่เค็ม
ไม่ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวอะไรด้วยนะคะ
ไม่เหม็นเขียว
ไม่มีไม่มีไม่มีอ่า
อืม
เอาล่ะไม่ว่ากระติ๊บจะมีอะไรสิ่งที่ทับทิมมีไม่มีใครเคยกินมาก่อน
ค่ะ
ขอติ๊บยกขอติ๊บยกขอติ๊บลองยกขอติ๊บลองยก
อ่าได้ค่ะนี่นะคะ
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ยแหละค่ะ
โอ้ย
อย่านะ
เนี่ยค่ะ คือรอบปูเวลาเราจะดักปูก็คือว่าเอาปลาเอาเหยื่อปลาใส่ลงไปแล้วเราก็ปิดแล้วเราก็โยนไว้ประมาณ
อ๋อ
ค่ะ
ครึ่งชั่วโมงก็มาดูค่ะ แล้วปูก็จะเข้า
นี่
แค่ครึ่งชั่วโมงเลยเหรอคะ
ในนี้ ใช่ค่ะอันนี้ค่ะ
อ๋อเหรอแต่อันนี้คือเป็นปูเลี้ยงถูกไหมเอ่ย
ปูจะเข้าทางนี้ ใช่ค่ะ เป็นปูเลี้ยงค่ะ
อ๋อปูดำที่เคยได้ยินพี่เชียร์ว่าไข่มันเนี่ยถ้าตัวที่มันมีไข่แล้วมันจะแดงมาก
ว่า
ใช่ค่ะ
แล้วยิ่งเอาไปผัด
อ๋อเหรอ
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือ
แบบ ผัดเผ็ดหรืออะไรนี่คือแบบแดง
อ๋อเหรออ๋อ
แดงแบบมันปูธรรมชาติ
นี่ค่ะ คือปูไข่จะเป็นลักษณะนี้ เป็นปูเนื้อจะเป็น จะเป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นกระปิ้งแหลม แต่ถ้าเป็นปูไข่จะเป็นกระปิ้งฟางอย่างนี้ค่ะ
ก็คือนี่ตัวเมียอันนี้คือตัวผู้
ใช่ค่ะ
สีด้วยไหมคะคุณมิ้น
ไม่ไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยว
แต่อันนี้คือปูขาว แต่ถ้าเวลากดดูปูเนื้อนะคะ
ค่ะ
สองข้อนี้จะแน่นค่ะ
อ๋
กดกดให้
อืม
อ
แน่น แต่ถ้าเป็นปูไข่ ปูไข่ต้องดูตรงนี้นะคะ ต้องเอามีดงัดดูตรงนี้
อ๋อ
ก็คือแบบ
ระวังนะคะ
อ๋อ
ว่ามีมีไข่สีแดงๆอยู่หรือเปล่าคือวิธีการดูแต่ถ้าเกิดไข่ที่มันออกมาข้างนอกแล้วอย่างนี้กินได้ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ ก็คืออย่างนี้ค่ะไม่ได้ค่ะ
เออเออเคยเห็น
อันนี้ก็คือเหมือนแบบว่าอ่า
เอออย่างเงี้ย
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อยู่อยู่นานจัดนะคะ
อ๋อก็คืออย่างนี้ก็เราก็จะไม่ทานละ
อ๋อ
ใช่ค่ะ ก็ต้องเอาปล่อยทะเลไปเขาไปล้างไข่อย่างที่น้ำลึก
อ๋
อ๋อปล่อยตรงนี้ไม่ได้
ค่ะ
อ
ไม่ได้แล้วค่ะ
ไปทับตาเขาหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อนี่คือพี่จับแล้วก็ก็เรียกได้ว่าเป็นการเกษตรอนุรักษ์ด้วยนะเพราะว่าเราจะไม่กินพร่ำเพรื่อก็คือยังเหลือให้เขาได้สืบพันธุ์
ใช่ค่ะ
รัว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 อ่า ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับหนี้สินที่เรามีอยู่นั้น
กับรายการของพี่ตีผอมนะคะ
ครับ เหมือนมากเลยนะ เหมือนรายการปลดหนี้ยังไงไม่รู้ อันนี้เป็นฝั่งผมหามา
ใช
คุณรู้ไหมว่ากว่าจะได้มาเนี่ย
่
พายเรือกันไปเจ็ดกิโล
อะไรอ่ะ
ซึ่งจริงๆอ่ะมันมีตั้งแต่ที่ที่ยืนอยู่แล้วไม่รู้จะพายไม่รู้จะพายไปหาอะไร
อัน อันนี้โรสแมรี่เหรอคะ
โรสแมรี่ไม่ใช่อ่ะ
โอ้โห
ใบ
อ่า
ก็คล้ายๆมันคือใบชะครามค่ะ
อ่า
อ๋อเค็มๆอ่ะ
นู
ให้ชิมให้ชิม
เป็นผักชนิดเดียวที่เค็ม
อ๋อเมื่อกี้น้องลืมล้างมืออะพี่
ชอบกินมาก
กินได้กินได้ไหมกินได้จริง
ล้อเล่นล้อเล่นล้างแล้ว
กินได้จริงมันมันอยู่ในน้ำเค็มไงมันเลยมีรสเค็มอยู่ในผัก
รสชาตินี้อยู่แล้ว เป็นรสชาตินี้
อ๋อ
นี่คือวัตถุดิบของพี่เหรอคะ
ครับ
มันอ่อนด้อยมันด้อยค่า
ผัก
อ่อนดอย
กว่าของ
อ่อนดอยเลยอ่ะ
ทำไมวะ
ที่มาก
ทำไม
พี่ดูคะ
เลยอ่ะ
เนี่ยแกยังไม่กินแกก็เลยไม่รู้แกก็นึกว่าผัก
นี่กินแล้ว
กินแล้วเนี่ย
ชอบด้วย
มันยังไม่ได้ทำกันเป็นอาหารไง
โอ้โถ
แล้วใครของคุณเอาอะไรมา
มาถึงที่
อ่ะ
กระติ๊บค่ะ
ค่ะ
กลัวโดนหนีบจุงเบย
โอ้โห กิโลเท่าไหร่นะคะกิโลเท่าไหร่นะคะสามร้อยห้าสิบ
รู้ กิโลอะไร
ค่ะสามร้อยห้าสิบของคุณกิโลเท่าไหร่
ประมาณสามร้อยสามร้อยห้าสิบ
ไม่มีราคากินเด็ดฟรี
อันนี้คือปูไข่ที่สดและไข่แน่นมากๆค่ะ
อ๋อปูดำที่มีไข่
สุด ปูดำที่มีไข่
ใช่ค่ะและซีซั่นนี้คือซีซั่นที่อร่อยที่สุดค่ะ
ต้อง ไม่ต้องเลือกตัวเลยไหมในนี้มีมีทุกตัว
โอ้โห อร่อยทุกตัวค่ะ
กติกาคือมนุษย์เกิดมาไม่เคยเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นเราจะให้เป็นไปตามธรรมชาติเครื่องปรุงจะไม่เท่ากัน
อ้าว
คุณจะแข่งกันเพื่อมีคนหนึ่งชนะแล้วคนหนึ่งแพ้คนชนะเลือกเครื่องปรุงอะไรก็ได้คุณทำไงก็ได้เราจะวัดจากเสียงตบมือของพี่ๆและน้องๆตรงนี้ว่าคุณชอบการแสดงของท่านใดมากกว่ากัน
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
โอ้โห
ระหว่างทับทิมกับกระติ๊บเคยดูละครไหม
คิดหนักเลยอ่ะ
ในเรื่องคนนี้ดีไหม แล้วคนนู้นน่ะ ไม่ดีแต่แต่แต่ถึงเขาเล่นเป็นคนไม่ดีแต่
อย่าอย่าพี่เชฟอย่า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 พี่อย่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ถึงเขาเล่นเป็นคนไม่ดีแต่เราชอบเขาไหมชอบอ่ะ หยิงฉุบกันใครเริ่มก่อน
นั่นไง
โอ้ยตายแล้ว
คนชนะก่อน
เขาชนะใช่ป่ะ
คนชนะก่อนไม่ใช่
ก่อนเออพิมพ์ก่อนเลย
เออคนชนะเลือกคนชนะเลือกจะเล่นก่อน
ทับทิมก่อน
ทับทิมเขาความสามารถเยอะนะ
ใช่
เฮ้ยเราก็เยอะ
เขาอาจจะตีลังกาโชว์ก็ได้
โอ้ ลำโนรากันค่ะ
โนราของภาคใต้ตบมือ
เย้
ไปนั่งด้วยนั่งด้วย
ขอบคุณค่ะ
แล้วเมื่อกี้ลงไปดังฟู่ หน้าไหม้ไปแถบหนึ่งนะฮะเพราะว่าคอนกรีตร้อนมากนะครับ ถือว่าใจถึงมาก
โอ้โห
ภาพตัดไปที่หน้าของกระติ๊บนึกไม่ออกใช่ไหมตอน ตอนนี้คือนึกไม่ออกใช่ไหมครับ
เอ้ยร้องเพลงร้องเพลง
เออร้องเพลง
ใช่ร้องเพลง
ร้องเพลงร้องเพลงเอาไหม
ไม่รู้ทำพลือได้แค่ยบแผล
อ่ะปรบมือหน่อยเร็ว
เขาแค่แค่ ก็ไม่กล้ารักเกิดจากใจอยากให้รู้ว่า เวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้นได้แต่มองแล้วเดินผ่านไป ทำไมเขาเงียบกันจังเลยคะ
เหมือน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  เหมือนเขากำลังฟังอยู่
เขาตั้งใจฟัง
ไม่รู้ต่อใดอยากบอกให้ฟังว่าใครคนหนึ่งชอบเธอจังแต่ภาพของฉันมันไม่น่ามองเป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงวัว
นี่ท่อนฮุกท่อนฮุก
เนื้อตัวไม่ใสสะอาดไม่ได้ถือกระดาษ
เหมือนว่า
ที่ถือเขียวตัดยา มหาลัยวัวชน
เจ้าแล้ว นี่กระติ๊บพอไม่พอดูหน้าเด็กคนนี้
หน้าเขาเหมือนแบบ
เออว่ะแต่หน้าได้อารมณ์มากเลยแบบว่า
หน้าแบบอะไรอ่ะ
อินอินมากอินมาก
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
แม่เพลงอะไรหนูรู้
เอออะไรอ่ะ
เศร้าใช่ไหมเศร้าใช่ไหมลูกเศร้าใช่ไหมโอ้ เขาอิน
ใครว่ากระติ๊บชนะตบมือดังๆกระติ๊บชนะ เจ็ดสิบเดซิเบล
โอ้โห
ใครว่าทับทิมชนะตบมือดังๆ
โอ้สูสีมากอ่ะ
เฮ้ยพอกันว่ะ
พอกันเลยอ่ะ
เฮ้ยพอกันว่ะ
ไปยิงชุบดีกว่าไหมไปยิงชุบดีกว่าไหม
เออพี่งั้นมันต้อง
เขา
ไปยิง
เสมอ
ไม่
ชุบ
แหละ
ก็เขาเลือกไม่ถูกนะคะพี่หนู
คนบ้านนี้เป็นคนที่ให้ความยุติธรรมกลัวว่า กลัวว่าอีกคนจะเสียใจ
เห็นอกเห็นใจคนอื่น
ไม่ว่าแกเรียกใครตบเท้าเดิม มันจะได้ไม่โกรธกัน
ขอบพระคุณมาก
คุณอยากทำอะไร
มีหรือยัง
ในใจปั๊บ ผมมีอันนี้คุณจะเอาก็หรือไม่เอาก็ได้แต่เขาจะมีแน่ๆคุณต้องมีปูแน่ๆเพราะคุณไปเอามา
ไม่บอกก่อนหรือไม่บอก ใช่
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อม
เอามาทำเลย
ค่ะ
ค่ะ
ตัดสินที่อร่อยนะครับมาดู
ครับ
น้ำพริกกะปินะคะ
เสร็จแล้วเหรอ
ค่ะ
เชฟคะ
ค่ะ
เชฟอยากชิมน้ำพริกอีกหน่อยไหมคะ
เอาตามใจคุณเชียร์นี่เลยค่ะ คุณคุณชอนว่าไง ฉันก็ว่างั้นนะคะ
เดี๋ยวเลยสมมุติแกเปิดร้านอาหารเนี่ยแล้ว รสชาติร้านเราจะเป็นไงแกก็แล้วแต่ว่า
เติมน้ำตาลหน่อยไหม
ลูกน้องแกวันนั้นอารมณ์ดีไหมอยากทำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เอาน้ำตาลหน่อยไหม
คนจะได้อยากมากินทุกวันไงพี่
ไม่มันจะไม่มาเลยอะสิ
เพราะมันไม่มีอะไรเหมือนกันทุกวัน
เออมันไม่มีอะไรสักอย่างคาดหวังได้เลย
เดี๋ยวก่อนให้เขาตามใจเขาไปก่อน เดี๋ยวติ๊บจะมาเก็บรายละเอียดครั้งสุดท้าย มันเป็นหน้าที่ของเชฟใหญ่
แน่
แม่คะ ถ้าแม่ดูอยู่ ติ๊บทำเต็มที่แล้วค่ะ ทำเต็มที่แล้วจริงๆ มันได้แค่นี้จริงๆ
โอ้ย
แล้วเชฟทับทิม ก็ได้ทดสอบส่วนผสมของเธอด้วยปลายลิ้น ผลคือ
ใส่น้ำตาลได้อีกหน่อย
เออแต่แกบอกว่าแกเป็นมนุษย์รสจัดใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะรอดูนะครับ สายบูครับ
ทำไมคะ
กินจืดกินจืดๆไม่เป็นครับไม่ใช่ทางเธอครับ
จัดนี่คือเผ็ด อ๋อ
พอพี่หนูกินปุ๊บพี่หนูจะพูดว่าติ๊บพี่กินต้มยำที่อื่นไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
โอ้โห
นี่
เพราะว่า
ขนาดนั้นเลย
พี่เป็นอาหารเป็นพิษตั้งแต่ที่นี่แล้ว
ของติ๊บ
พี่แอดมิดยาว
พี่แอดมิดยาว
ฮ่าฮ่าเสร็จแล้วค่ะ
กินแกงคั่วกับผักสด
ถูกต้องค่ะลักษณะเหมือนเมี่ยงคำ
มันมีเหรอวะแกมันใช่ป่าวะ
เหมือนเมี่ยงคำ โอ้
โอ้โห
ย ผักชีโรยหน้าเป็นอย่างนี้นี่เอง
เสร็จแล้วเรากำลังจะไปพิสูจน์ทราบกันนะครับว่าผลงานนี้เป็นอย่างไร
<laughs> ใช่ค่ะ
นี่
ได้เวลาแล้วนะครับ
นี
ขณะนี้เราจะได้วัดกันว่านอกจากมีฝีไม้ลายมือในการแสดงทั้งคู่แล้ว
่
การเป็นแม่บ้านแม่เรือน การทำกับข้าวจะเป็นอย่างไร โอเค
ใช
ของทับทิมก่อนมันคืออะไรครับ
่ เออหนูตั้งชื่อว่า แกงคั่วละอองคำค่ะ เราจะให้ทานกันเป็นคำๆ โดยการที่เอาตักแกงคั่วเนี่ยนะคะ
อ่า
เนื่องจากเราทำเป็นคลุกคลิกอยู่แล้ว เอามาห่อใส่ผัก แล้วก็ห่อเป็นคำๆกินเข้าไป
เฮ้ยของเขามี story อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวนะ
เขามีสตอรี่
ระหว่างที่เล่า story นี่ไม่ฟังเลยนะ
กำลังนึกอยู่กำลังนึกอยู่
มีทั้งสามเมนูลืมตั้งชื่อ
ตั้งรวมกันมาก็ได้
ตั้งรวมกัน
เออเออเป็นเซตเป็นเซตอะไรเซตอะไร
ตั้งรวมกันมาก็ได้
ปิ่นเมืองคนงาม
อ้าว
นะ
เริ่มจากคนที่ทำเสร็จก่อนนะครับ
ครับ
คะแนน Presentation เป็นไงครับ คุณเชียร์
น่ากินมากค่ะ
คะแนนความคิดสร้างสรรค์ในการเปลี่ยนให้กลายเป็นเมี่ยงคำ
ดีเลิศ
ดีเลิศ อันนี้เราจำจำไว้ในใจก่อนบอกชัยชนะ พร้อมนะ
ค่ะ
อืมคือ พี่ดูหัวเราะอย่างเงี้ยหวานแน่เลยอะ
หวานเป็นลม
ผมเป็นยา
ไม่เกี่ยว
เป็นอย่างที่คิดไว้ คุณกระติ๊บ
คุณอยากจะให้ชิมอะไรก่อนคะ
เราควร เราควรจะกินอะไรก่อนครับ
ต้มยำค่ะเดี๋ยวมันจะจืดค่ะ
ผมคงไม่สามารถจะกินต้มยำที่ไหนได้อีกแล้ว
เป็นไงคะ
ทำไมคะ
มันไม่อร่อยเท่านี้ เป็นไง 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 เฮ้ยแต่เขาอร่อยจริงๆนะ
อร่อย
อร่อย
เฮ้ยต้องยอมเขาต้องยอมรับเขาเลยว่ะ
อร่อยค่ะอร่อย
ท่านผู้ชมครับ บางทีเราอย่ามองคนที่เปลือกนอก อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งเลยครับ
อย่ามองลีลาอย่ามองความแบบว่าไม่ใส่จงใส่ใจ
เออติงตองอะไร เออ มันทำเป็นเปล่าวะ กินไปจะท้องเสียเปล่าวะ อร่อยครับอันนี้ใช้คำว่าอร่อย
เออ
นี
อันนี้ให้กุ้งไปอีกตัวเลย
นี่ครับมาตักกุ้งเพิ่มมาอีกนะฮะ
ชะคราม
ชาคราม
ไข่ปู
ชาครามไข่ปู
ชะครามไข่ปู
อืม
ค่ะ อะไรคะพี่หนุ่ม
กินไข่ปูอย่างเดียวดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ ไม่อยากพูดคำนี้นะ แต่กินไข่ปูอย่างเดียวเลย ตรงไปตรงมานะ
มันตัดรสหมดเลย
อันนี้อร่อยมาก เหมือนว่าถ้าจะแข่งนะ อันนี้กำลังจะแบบ เฮ้ยนำคะแนนนำพออันนี้เข้าไปปั๊บ เหมือนแกแกะกะปิเข้ามาใส่เลยเนี่ย
กะปิเยอะไป
เยอะไปเนาะ
กะปิเยอะไป
อ่ะอันนี้ไข่ปูเยอะๆไข่ปูเยอะๆให้พี่ดูอ่ะกินเปล่าๆกินเปล่าๆพี่
กินเปล่าๆต้องไม่กินน้ำพริกกะปิไม่ผ่านครับ
ค่ะลองกินเปล่าๆนะคะ
แต่ชอบไอเดียอันนี้นะ
อืม
ไอเดียอันนี้คือใครไม่ชอบกลิ่นฉุนๆของชาอมเนี่ยกินอันนี้ได้เลย
นี่ไปทิ้งเอาอันนี้ไปทิ้งอันนี้เก็บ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 
เออนี่ไปทิ้ง อันนี้ไปทิ้งเออเนี่ยดูดีมากไม่หรอกนะดูดีมาก
อย่า มึงเอาออกนอกจอทิ้งไปเลยเว้ย โอเคโหวตเชียร์
ชนะเราได้อะไรอ่ะ
ได้อยู่ในวงการต่อเขาอยากให้แกออกตั้งนานแล้วแกไม่รู้เหรอ
ให้โหวตเหรอ
ครับ
หวานเนาะ
ผมว่าอันนี้หวานไปถ้าหวานน้อยกว่านี้จะชนะแต่อันนี้และอันนี้ ไม่หวานไปดีกว่า กระติ๊บชนะสำหรับผม
เชียร์ให้ความคิดสร้างสรรค์อันนี้แล้วกันอ่ะให้ให้ทับทิมก็ได้ค่ะ ก็ได้สิ ทำไมอ่ะ
สุดท้ายเราก็ไม่ต้องออกจากวงการทั้งคู่ไง
อันนี้ไม่ได้เตรียมนะแค่แบบ
ไม่ได้เตรียมไม่เตรียมไม่เตรียมเราไม่เตรียมเราไม่เตรียมเราไม่เตรียม อยู่รอดปลอดภัย
ทำอร่อยอ่ะทุกคนอ่ะ
อยู่รอดปลอดภัย
ทั้งสองคน
และ คราวหน้าพาไปเที่ยวเมืองนอก
อ้าว
ไปคู่ไปคู่ไปคู่ไป
เดี๋ยวก่อน
ไปคู่
คู่
เอาไปว่าเสมอค่ะ
เสมอกันนะครับอยากจะบอกไว้ว่านักแสดงหลายๆท่านที่ท่านเห็นเนี่ยมีเรื่องดีๆหลายอย่างที่ซ่อนอยู่ความสามารถดีๆซ่อนอยู่หลายคนเช่นสองคนนี้ทำกับข้าวใช้คำว่าทำกับข้าวเป็นและเก่งได้เลย
ใช่
ถ้าอายุแค่นี้นะทำนะ
ค่ะ
ห้ามมีลูกมีสามีไปนะโอ้มีลูกสักแปดคนนะคนนี้แปดคนแปดคนทำกับข้าวเก่งกว่านี้เยอะ
อ๋อ
เออ
เก่งจริงๆเก่งจริงยอมรับเลย
ชื่นชอบครับชื่นชอบฝึกต่อไปเปิดร้านได้ทั้งคู่ครับ
เปิดเปิดร้านได้ไหมคะ
เชียร์จะรอไปชิมตอนนั้น
ขอบคุณทั้งน้องติ๊บทั้งน้องทับทิมนะครับขอบคุณฟาร์มปูกาญจนาที่หนูไปมาใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ร้านเกสรคลองโคนแล้วก็หมู่บ้านคลองโคนแห่งนี้
อือหือ
มากินอาหารทะเลมาเที่ยวดูป่าชายเลน
ค่ะ
อาหารทะเลคือมีครบทุกอย่างเลยที่ท่านจินตนาการได้ว่าอะไรที่อยู่ในทะเลแล้วอร่อย
ถูกต้อง
ก็มีให้กินที่หมู่บ้านนี้นะครับรวมทั้งกะปิเคย
ค่ะ ได้
ก็ที่นี่มีชื่อเสียงมาก
ใบชะครามนี่ ที่นี่ที่เดียวเลยนะ
เออชะคราม อย่าลืมมากินนะครับ
ใช่อร่อยจริงๆค่ะอยากให้กิน
จริงๆจริงๆอร่อยแบบงงเลยว่ามันมันเหมือนแบบมีเยอะแล้วไม่ได้เสียตังค์นะครับขอบคุณน้องทั้งสองคนครับขอบคุณครั
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ
ค่ะ
ค่ะ
เมฆเมฆนี่ไงนี่ไงจริงจริงจริงๆ
เมฆเมฆมานะคะเมฆก้อนนี้เมฆก้อนนี้กำลังจะมา และเมฆอีกก้อนหนึ่งกำลังจะมานะคะ แล้วพอมาผสมรวมกันนะคะ
ไออีกอันก็
ฝนมันก็กำลังจะตกค่ะเอาละค่ะมันกำลังจะตกค่ะ
เฮ้ยคล้ายๆเฮ้ย เฮ้ยคล้ายๆปุ้มว่ะ